สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้นะคะจะมาทำนายทายใจแบบ Pick a card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า เรื่องระหว่างคุณ และเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้จะลองมาทำนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นที่คุณอาจจะกำลังศึกษาอยู่นะคะ หรือกำลังมีการพูดคุยอะไรกันอยู่นะคะ วันนี้ก็จะลองมาทำ Pick a card กันเรื่องนี้กันนะ ยังไงก็ รับชมแล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เล็กก็จะมีไพ่ทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะคะ มา ใช้ในการทำนายทายใจครั้งนี้นะ ชุดที่ 1 ค่ะ ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 และก็ชุดที่ 4 นะคะ ณ ตอนนี้นะคะให้คุณนั้นทำสมาธินะ ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ ให้คุณนั้นดลจิตดลใจนะคะ เลือกไพ่กองที่ถูกจริตกับคุณมากที่สุด ซึ่งระหว่างนี้ให้คุณนึกถึง คนคนนั้นที่คุณ กำลังคุยอยู่หรือคิดถึงเขาอยู่นะคะ ตั้งคำถามในใจนะ ว่าเรื่องราวนะคะ ระหว่างคุณกับเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้นึกถึงหัวข้อนี้ไว้ด้วยนะ เมื่อทำสมาธินะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งคำถามไว้ในใจ เรียบร้อยแล้ว แล้วมองที่กองไพ่ทั้ง 4 กองที่อยู่ตรงหน้าเลยนะคะ ขอให้คุณเลือกไพ่ที่คิดว่าชอบ คิดว่าใช่ คิดว่าปิ๊งที่สุด หรือดึงดูดสายตามากที่สุดนะคะ ให้เลือกแค่กองใดกองหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้นึกถึงคนคนนั้นแค่เพียงคนเดียวนะคะ ใครที่คุยหลายคนขอให้นึกคนใดคนหนึ่งขึ้นมานะคะ ถ้านึกหลายๆคนอาจจะเป็นการทับซ้อนกัน อาจจะไม่ตรงจิตไม่ตรงใจได้นะคะ เอาละค่ะ ระหว่างนี้จะให้คุณเลือกไพ่นะคะ เอาละค่ะ คิดว่าทุกคนนะคะคงมีไพ่นะคะ ในกองที่มีถูกใจแล้วแหละนะคะ คงมีคำตอบที่ถูกใจแล้วแหละในการเลือกไพ่ครั้งนี้นะคะ จะขออนุญาตเก็บไพ่แล้วเราจะมาเริ่มคำทำนายทายใจกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่กองที่ 1 Pick a card ในหัวข้อที่ว่าระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ นะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไว้นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ได้ไพ่ Temperance ค่ะ 5 ดาบ นะคะ9ถ้วย นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย4เหรียญนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะจากหน้าไพ่นะคะ Temperance เป็นใบแรกนะ ระหว่างคุณกับเขายังคงไม่มีความชัดเจนนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเจอแต่ความไม่แน่นอนเนาะคาดเดายากนะคะปัจจัยนะคะหลายๆอย่างหลายๆครั้งมันจะมีเรื่องของปัจจัยแทรกแซงที่ยากจะควบคุมนะคะเข้ามากระทบส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันเป็น ไปได้ยากมันควบคุมได้ยาก ตั้งใจไว้แบบนี้ สุดท้ายเมื่อเจอเหตุการณ์เข้ามากระทบทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปอย่างที่คุณคิดบางประเด็นก็คือมีการตัดตกลงนัดแนะอะไรกันไว้ก็จะเลื่อนออกไปก่อนยกเลิกไปก่อนที่ตั้งใจไว้อะไรผิดแผนผิดเพี้ยนไปหมดเลยค่ะ มันเลยไม่เป็นไปอย่างที่คุณคิดระหว่างคุณกับเขานะคะมันเลยเป็นเรื่องของการ หาจุดสมดุลไม่ได้หาจุดกึ่งกลางระหว่างกันไม่ได้สิ่งที่คุณทำได้คือต้องคอยปรับตัวไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะคะบางคนมีความหวั่นไหวจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ส่งผลกระทบเรื่องเกิดความไม่มั่นใจเรื่องราวของคำว่าไม่ไว้วางใจคิดไปต่างๆนานาว่าเขาแอบไปมีใครคนอื่นหรือเปล่านอหรือเขาแอบไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่านอแบบนี้เป็นต้นเขามีเราเพียงคนเดียวหรือเปล่านอต่างๆนานาคิดกันไปนะคะบางคนนะเป็นเรื่องราวของคำว่าคิดอ่านวางแผนทางกลยุทธ์เพื่อเป็นการลองใจบ้างล่ะเป็นการลองเชิงบ้างล่ะอย่างเชิงความรู้สึกของอีกฝ่ายให้แสดงอะไรออกมาให้เกิดความมั่นใจบ้างล่ะนะคะซึ่งตรงนี้ทำได้ไม่ว่ากันนะคะบางคนอาจจะรู้สึกเบื่อด้วยซ้ำว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนแปลงไปมาอย่างนี้มันเซ็งนะมันไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์เลย ไม่แปลกถ้าใครบางคนคิดอยากจะมองหาคนคุยคนใหม่ ไม่แปลก นะคะและหรือ คุณอาจกำลังจะต้องการทำการบ้านกับความรู้สึกตัวเองจริงๆว่าคนที่คุยอยู่เนี้ยใช่ตัวจริงของคุณหรือเปล่า อาจจะเป็นการลองไปคุยกับคนอื่นดูบ้างเพื่อเป็นการทดสอบความรู้สึกของตัวเองว่า ระหว่างเขาคนนี้ที่คุยอยู่กับคนใหม่ที่คุณอยากจะลองศึกษาดูเนี่ยคนไหนคือตัวจริงสำหรับคุณก็เป็นได้อันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ไม่ว่าความสัมพันธ์จะอะไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณโฟกัสกับคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอยู่ คุณอาจจะต้องใช้ความกล้าค่ะ กล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะพูดอะไรออกมา กล้าที่จะถามหาความชัดเจนกับเขา คุณอาจจะสร้างเงื่อนไขอะไรมาก็ได้นะคะ บางอย่างเพื่อให้ทั้งคุณเองทั้งเขาเอง เป็นจุดสมดุลสอดคล้องระหว่างกันและกัน นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกถึงความสุข ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายเวลาอยู่ใกล้หรือเวลาได้พูดคุย ทำให้คุณเกิดความรู้สึกพึงพอใจเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องไปปรับไม่ต้องไปเกรงอะไรมาก คุณอาจจะต้องกล้าแสดงออกกล้าถามกล้าพูดกล้าคุย เพื่อให้ตัวคุณนั้นเกิดความมั่นใจ ในเรื่องราวระหว่างเราสองคน นะคะ ขอให้คุณสลัดความหมกมุ่นความคิดอะไรต่างๆนานาในเชิงลบออกไปให้หมด และให้เฝ้าดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและค่อยๆปรับตัวไปตามเหตุการณ์ ใช้ความยืดหยุ่นระหว่างกันและกันเพื่อเป็นการประคับประคองความสมดุลระหว่างความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ และทุกอย่างจะราบรื่น เรื่องราวของคุณกับเขาจากหน้าไพ่มีโอกาสไปพบเส้นทางของความมั่นคงได้นะคะ ต่อให้ไม่สามารถเป็น คนรัก ก็ยังคงเป็นเพื่อนพี่น้อง เป็นกัลยาณมิตรที่มีความมั่นคงต่อกันได้ดี นะคะ หากใครในนี้นะคะ คิดอยากจะซื้อของหรืออยากจะหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับเขาคุณสามารถทำได้นะ เพราะจากหน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะให้เขาหรือสิ่งที่คุณจะหยิบยื่นอะไรให้เขา สิ่งนั้นนะคะจะเป็นประโยชน์และหรือคุณนั่นแหละจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นเมื่อถึงเวลา บางคนนะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีความสุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะเป็นประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์แบบรักเราแบบ 2-3 คนได้ ขอให้คุณอดทน ขอให้คุณเฝ้ารอถ้าคำตอบของคุณคือคนคนนี้คือคนที่ limited edition สำหรับคุณและคุณจะไม่ปล่อยให้หลุดมือ คุณอาจจะต้องอดทน รอเวลา นะคะ แต่ในขณะเดียวกันต้องไม่ทำร้ายตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ฝากไว้นะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1 Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เรื่องระหว่างคุณ กับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ กับไพ่กองที่2 Pick a card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ ได้ไพ่ Empress ค่ะ Devil อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ The Death นะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะ จากหน้าไพ่นะคะ บ่งบอกว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขานั้นนะคะ เป็นอย่างไรนะ จากหน้าไพ่บ่งบอกว่าคุณนั้นนะ ดูมีความสุขนะคะ Empress นะ มีความสบายใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ในแบบนี้นะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่มีใครบังคับใคร ไม่มีใครมีอำนาจเหนือกว่าใคร นะ คุณขอเป็นคนเลือก เลือกที่จะมีความสุขในแบบนี้ เลือกที่จะมีความสุขในจุดจุดนี้ คุณจะขอเป็นผู้ที่กำหนดและตัดสินใจเองว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขานั้นจะเป็นอย่างไร ไม่จำเป็นต้องให้ใครมากำหนดกฎเกณฑ์ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ และ หรือให้ใครมาเป็นผู้ตัดสินว่าคุณกับเขานั้นเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ควรหรือไม่ควร คุณไม่ได้อยากให้เป็นแบบนั้น ทุกวันนี้ความสุขของคุณคือการได้คิดถึง นะคะ ได้มีการพูดคุย นะคะ มองอยู่ไกลๆให้กำลังใจกันไกลๆ แค่นี้ก็สุขแล้ว นะคะ แม้อาจไม่ใช่ความสุขแบบ 100% แต่คุณก็พึงพอใจแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นจากนี้ปล่อยให้มันเป็นไปตามวาระเวลาหรือ ตาม บุญตามกรรมแต้มบุญแต้มบาปว่ากันไปอย่างนี้นะคะ แต่ณตอนนี้ณขนาดนี้คุณขอให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา นับจากนี้เป็นเพียงแค่คุณกับเขาสองคนเท่านั้น แค่เราสองคน คุณเองอยากจะชื่นชม อยากจะเสพความงดงามของความสุขในความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปเรื่อยๆ ไม่อยากกำหนดว่าบทสรุปมันจะเป็นอย่างไร แต่สรุปมันต้องมีตอนจบ คุณรู้อย่างนี้นะว่าในสรุปสุดท้ายมันก็ต้องมีตอนจบ ระหว่างคุณกับเขามันจะจบแบบสุขก็ได้ หรืออาจจะทุกข์ก็ได้ อาจจะไม่สมหวังก็ได้ คุณมีการเตรียมใจไว้แล้วค่ะ คุณมี ความเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณยอมรับได้ แต่ณตอนนี้คุณขอแค่มีความสุขณจุดนี้ บางคนนะคะ ขอแค่อยู่ตรงนี้ได้มองเขา ด้วยความรู้สึกคิดถึง ด้วยความรู้สึกที่ปรารถนาดีคอยห่วงใย สอบถามสารทุกข์สุขดิบกัน นานๆคุยกันครั้งหนึ่งหรือ มีโอกาสได้เจอได้คุยกันบ้างอันนั้นถือว่าเป็นกำลังใจให้กับกันและกัน แค่นี้คุณก็มีความสุขเพียงพอแล้ว คุณไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ ลึกซึ้งนะนี่ ทำให้นึกถึงเพลงนี้นะคะของ คุณดาเอนโดฟินที่ว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน เพลงนี้นะคะ อันนี้ขอพูดแค่นี้แล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะ ซึ่งใครสนใจก็ลองไปหาฟังดูนะคะ น่าจะตอบโจทย์กับคนที่เลือกไพ่กองนี้ได้อย่างเหมาะสมเลยในความรู้สึกของเล็กนะ เล็กเชื่อว่าเพลงนี้น่าจะตอบโจทย์ของคนที่เลือกไพ่กองที่2ได้ดี ยังไงก็ลองไปฟังดูนะคะ อันนี้นะ เอาละค่ะ ความสัมพันธ์นะคะเรื่องราวเนาะระหว่างของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรคนที่เลือกไพ่กองที่2ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าลาแต่เพียงเท่านี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ และพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะกับไพ่กองที่3 Pick a card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ได้ไพ่5เหรียญค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ 4 ดาบ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ Temperance นะคะคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ จากหน้าไพ่บ่งบอกว่า คุณเองก็ไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์กับคนคนนี้สักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะจากหน้าไพ่นะคะ หน้าไพ่เนี่ยเขาจะโชว์เป็นทั้งสองฝ่าย ก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยนิ่งเฉย เก็บตัวห่วงตัวไม่ถามไม่ตอบ ทักไปบางทีก็อ่านมั่งไม่อ่านมั่ง มันทำให้เดาทางยากเหลือเกิน บางทีก็จะเป็นอีกฝ่ายนะคะ หน้าไพ่ก็ได้โชว์ให้เห็นว่าอีกฝ่ายก็มีนะ แต่อีกฝ่ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของการหากลยุทธ์คอยรุกคอยทำการบ้านทุกอย่างดูจังหวะดูท่าทีก่อนการเข้าหาเรื่องมาคุยมั่งแหละ เพื่อจะได้มีบทสนทนาระหว่างกันและกัน ประหนึ่งว่าหาเรื่องคุยเพื่ออยากจะรักษาเขาไว้นะคะ จากไพ่เซตนี้ในกรณีที่ว่าคุณนั้นเป็นฝ่ายที่ห่วงตัว คือเขาพยายามติดต่อคุณมากๆเลย แต่คุณห่วงเนื้อห่วงตัวเก็บตัวนิ่งเฉย แต่ใครที่เป็นแบบนี้นะ จะด้วยเหตุผลอันใดก็ตาม หรือจะเป็นนิสัยธรรมชาติของคุณก็ตาม ถ้าคุณรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ ก็พูดไปตรงๆเลย การพูดตรงๆอาจจะเป็นคำตอบที่ดีชัดเจนไปเลยค่ะชอบก็ชอบเฉยก็เฉยไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรก็ว่าไปล่ำค่าในกระบอกเข้าไปนะคะนะและในกรณีเดียวกันหากคุณนั้นนะฝั่งตรงกันข้ามหากคุณนั้นเป็นฝ่ายที่ต้องคอยทำการบ้านคอยทักคอยถามคอยหาเรื่องคุยหาจังหวะพูดคุยทำการบ้านทุกอย่างเพื่อจะให้เขานั้นสื่อสารกับคุณบ้างนะคะให้เขานั้น แยแสคุณบ้างคุยกับคุณบ้างนะคะนะอะไรก็ตามคุณจะทำทุกๆอย่างอะที่คิดว่าเป็นไปได้อะเนาะเนาะก็ แต่กลายเป็นว่ากับบางครั้งกลับไม่มีการตอบกลับจากคนคนนั้นเลยนะคะไม่แปลกถ้าคุณจะท้อนะไม่แปลกถ้าคุณจะท้อนะเพราะหน้าไพ่ขึ้นสี่ดาบนะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกเบื่อไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายที่นิ่งๆเฉยๆนะคะหรือเป็นฝ่ายที่ต้องคอยถามคอยตามตลอดเวลา หน้าไพ่ขึ้นสี่ดาบความหมายคือเฮ้ยบางทีก็พักบ้างก็ได้นะ พักและเพื่อทบทวนกับตัวเองว่าจะเอายังไงต่อดี นะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเพื่ออะไรเอ่ยเพื่อไม่ให้คุณค่าในตัวเองของคุณนั้นลดลง นะคะ และควรหาจุดสมดุลหรือหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองน่าจะดีกว่า นะคะอันนี้คือคำแนะนำของหน้าไพ่นะแต่บางคนเป็นเรื่องราวที่ ผัดกันลุกผัดกันรับ บางทีคุณก็ทำเหมือนว่าคุณเงียบบ้างบางทีคุณก็ ทำเหมือนตามบ้างลุกบ้างอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะทำบ้างหยุดบ้างอย่างเงี้ยผัดกันลุกผัดกันรับเหมือนกันกับว่า เล่นวิ่งไล่จับกันและกันระหว่างคุณกับเขานะคะในระหว่างนี้นะคะเหมือนต่างฝ่ายนะคุณเองก็ต้องคอยจับสังเกตจับทางเขาเหมือนกันว่าอะไรคือสิ่งที่เขาชอบและก็คอยจับอาการว่าอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจและคุณต้องคอยปรับตัวไปนะคะแต่หน้าไพ่บอกว่าคุณนะมีเซนส์บางอย่างในการอ่านคนนะเซนส์ของคุณนะจงใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วคุณจะได้พบเรื่องราวที่น่ารื่นรมระหว่างกันและกัน นะคะความเรื่องราวของคุณกับเขาอ่ะความที่ว่าขึ้นเป็นธาตุดินใบแรกนะคะแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Temperance แปลว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะเรื่องราวของคุณกับเขาอะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเหมือนกับมันจะไปอย่างช้าๆนะคะมันจะเหมือนเดินหน้าไป3ก้าวถอยหลังมา2ก้าวเดินหน้าไป3ก้าวถอยหลังมามันเป็นแบบนี้เป็นเรื่องปกติเดินบ้างหยุดบ้างเดินบ้างหยุดบ้างแบบนี้นะคะแต่อันนั้นก็คือเหมือนกับเป็น step นะคะเป็น step ของเรื่องราวของระหว่างคุณกับเขาในคำว่าใบสุดท้ายเป็น Temperance คือต้องคอยปรับตัวเพื่อหาจุดสมดุลของกันและกันและคุณจะมีคำตอบด้วยค่ะว่าระหว่างคุณกับเขานั้นมันคืออะไร นะคะความที่ธาตุดินเยอะมากนะคะเพราะว่ามีทั้งจาก4ใบมี2ใบเป็นตำแหน่งนะก็หมายความว่าความสัมพันธ์ของเขามันต้องช้าๆไปเรื่อยๆใจ ร่มๆห้ามใจร้อน และต้องคอยปรับตัวไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ระหว่างคุณกับเขาต้องคอยจับทาง ต้องคอยสังเกตการอาจจะการบ้านเยอะหน่อยนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองนี้ไว้เนอะเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอาจจะต้องมีการบ้านและต้องคอยจับทางกันไว้ให้ดี เพื่อที่เรากับเขาจะไปกันได้อย่างน่ารื่นรมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการทำนายทายใจ Pick a card ของคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ พบกันใหม่ <coughs> ขออนุญาตค่ะ พบกันใหม่นะในโอกาสหน้านะคะ หรือสัปดาห์หน้าถ้ามีโอกาสถ้ามีจังหวะนะคะ เล็กก็จะมาอัดคลิปนะคะ เนื่องจากว่า ติดปัญหาในเรื่องของการก่อสร้างนะคะ ก็เลยทำให้มีเสียงรบกวนตลอดเวลาในการอัดคลิปนี้ก็เลย จะพยายามมาอัดคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้กันละกันนะคะ ไม่รับปากแต่จะพยายามทำให้อย่างดีที่สุดละกันนะคะสำหรับวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อๆไป ถ้ามีโอกาสมาเจอกันเหมือนที่เราคุยกันไว้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันเลยนะคะกับไพ่กองที่ 4 Pick a card ในหัวข้อที่ว่า เรื่องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ไว้นะ พร้อมรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 นะคะ ได้ไพ่10ถ้วยงดงามมาก ราชาถ้วยนะคะ 5 ดาบค่ะ ใบสุดท้ายอัศวินดาบนะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ไว้นะคะ ระหว่างคุณกับเขานั้นนะคะ หน้าไพ่สวยมากนะ มีโอกาสได้ลงเอยสูงมากนะคะ ทั้งคู่นะคะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะคะ มีโอกาสได้ลงเอยแบบคิดหวังอะไรไว้ได้เป็นไปตามนั้นเลยนะคะ เป็นไปในทางที่น่ารื่นรมมากนะคะ แต่ด้วยความที่ว่ามีดาบนะคะ มี5ดาบเอยมีอัศวินดาบเข้ามาประกบร่วมด้วย ความหมายก็คือแม้คุณจะได้ลงเอยกับเขา แม้คุณจะมีความสุขอย่างที่คุณคาดหวังไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีวิบากเข้ามานะคะ วิบากที่ว่านี้นะคะ จะมาเป็นเรื่องของปัจจัยที่คุณนั้นยากจะควบคุมค่ะ บางคนเป็นเรื่องราวของผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวมีอิทธิพลนะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้ ความ รักความสัมพันธ์ของคุณกับเขานั้น มีปัญหากันได้นะคะ บางคนเป็นเรื่องของภาระหน้าที่การงานค่ะ หน้าที่การงานส่งผลให้คุณกับเขาอาจจะต้องอยู่ห่างไกลกัน เป็นอย่างนั้นนะ ทั้งคู่ต้องคอยประคับประคองความรู้สึกกันและกันให้ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณมีปัญหาปุ๊บ นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ฝ่ายคุณกับฝ่ายเขานี่แหละทั้งคู่เนี่ยต้องระวังให้ดีว่าในเรื่องของความรู้สึกว่า ระแวงว่า จะมีปัจจัย 2-3 เข้ามาส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสั่นคลอนหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ต้องระวัง อย่าให้ความห่างอย่าให้เกิดความหวาดระแวงบาดหมางกันเกิดขึ้นนะคะต้องคอยประคับประคองรักษาน้ำจิตน้ำใจกันให้ดีนะอย่าให้เกิดการประชดประชันแบบไม่รู้ตัวอย่าให้เกิดประเด็นหึงหวงจนหน้ามืดตาลายนะคะอันนี้ฝากไว้ละกันใครที่เลือกไพ่กองที่4นะคะก็ระวังไว้ตรงนี้คู่คุณเป็นคู่ที่น่ารักมีคู่ที่ มีโอกาสได้ลงเอยเป็นไปในทางที่ดีแต่ก็อย่างที่บอกมีดาบมันมีวิบากต้องอดทนตรงนี้ให้ได้นะคะแล้วจะผ่านไปได้ด้วยดีขอให้คุณอดทนแล้วก็จับมือกันให้แน่นๆนะคะแล้วจะผ่านอุปสรรคไปด้วยกันว่างั้นนะคะเอาราคาจบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่4 Pick a card ในหัวข้อที่ว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอบคุณที่ติดตามและรับชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะและถ้ามีโอกาสหน้า คงได้เจอกันอีกนะคะเอาละค่ะวันนี้จบกันแต่เพียงเท่านี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ